ถ้าน้องๆเคยสงสัยว่าทำไมบางครั้งเราถึงรู้สึกแปลกๆในร่างกาย หรือทำไมเพื่อนบางคนถึงชอบล้อเลียนเรื่องอวัยวะลับๆ คลิปนี้มีคำตอบ
โอ้โห พี่เบ้กำลังจะพูดถึงเรื่องที่บางโรงเรียนไม่กล้าสอนใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว พี่สายเด็กขอตอบ วันนี้เราจะมาเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ในร่างกายของเรา ที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน
รับรองว่าหลังจากดูคลิปนี้จบ น้องๆ จะมองร่างกายตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
และที่สำคัญ คลิปนี้อาจจะช่วยชีวิตน้องๆได้ในอนาคต พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วฮะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องร่างกายของเรา โดยเฉพาะเรื่องที่หลายคนอาจจะอายที่จะถาม นั่นก็คือ
อ่า มูมูรู้แล้ว เรื่องอวัยวะลับๆใช่ไหมฮะ
ใช่เลย อวัยวะเพศของเรามีหน้าที่สำคัญมากๆ ทั้งการสืบพันธุ์และการขับถ่ายของเสีย แต่หลายคนอาจไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงกันแน่
แล้วมันทำงานยังไงเหรอฮะ
เริ่มจากช่วงวัยรุ่น ร่างกายจะเริ่มเปลี่ยนแปลง ผู้ชายจะเริ่มมีการหลั่งอสุจิ ส่วนผู้หญิงก็จะเริ่มมีประจำเดือน
อ๋อ แล้วมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลย แต่บางครั้งอาจทำให้เรารู้สึกแปลกๆ หรืออึดอัดได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมชาติเช่นกันนะน้องมูมู
และยังมีอีกเรื่องที่หลายคนสงสัยแต่ไม่กล้าถาม นั่นคือเรื่องการช่วยตัวเอง หรือเรียกว่า masturbation
เอ๊ะ นั่นมันคืออะไรเหรอฮะ
มันคือการสัมผัสอวัยวะเพศของตัวเองเพื่อความพึงพอใจ ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดเลยนะน้องมูมู แต่ต้องทำในที่ส่วนตัว และไม่หมกมุ่นจนเสียการเรียน หรือกระทบกับชีวิตประจำวันนะ
และที่สำคัญ ไม่มีใครควรมาบังคับเราทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำ
ใช่ และนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆ น้องๆต้องรู้ว่าร่างกายของเราเป็นของเรา ไม่มีใครมีสิทธิ์มาแตะต้อง โดยที่เราไม่ยินยอมนะน้องมูมู
แล้วถ้ามีคนมาทำให้มู่รู้สึกไม่สบายใจล่ะฮะ
ถ้ามีใครทำให้น้องๆรู้สึกอึดอัด หรือขอให้แสดงหรือแตะต้องอวัยวะเพศโดยที่ไม่อยากทำ นั่นอาจเป็นการล่วงละเมิดทางเพศ
ถูกต้อง และถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้น อย่ากลัวที่จะบอกคนที่น้องๆไว้ใจ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ครู หรือเพื่อนสนิท
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มู่เข้าใจมากขึ้นแล้ว
ดีใจที่น้องมู่เข้าใจนะ การรู้จักและเข้าใจร่างกายของเราเป็นเรื่องสำคัญมาก มันจะช่วยให้เราดูแลตัวเองได้ดีขึ้น และรู้จักป้องกันตัวเองด้วย
และอย่าลืม ถ้ามีข้อสงสัยอะไร อย่าอายที่จะถามคนที่เราไว้ใจ หรือหาข้อมูลจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ
ขอบคุณมากๆนะคะพี่ๆ มู่ได้เรียนรู้อะไรเยอะเลย
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ พี่หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับร่างกายของเรา และรู้วิธีดูแลตัวเองมากขึ้นนะ
และถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติม อย่าลืมคอมเมนต์มาถามได้เลยนะ เราจะมาตอบกันในคลิปหน้า
และพบกันใหม่ใน
แล้วพบกันใหม่ อีพีหน้าบ๊ายบาย
คลิปหน้านะบ๊ายบาย